สาม เทคนิคเรียกลูกค้าพรีเมียมเข้าร้านร้านกาแฟนะคะ เดี๋ยวจะเรียกลูกค้าพรีเมียมเข้าร้านกาแฟให้ค่ะ คนที่เปิดร้านไม่ว่าจะร้านอาหารหรือร้านกาแฟหรือร้านอะไรก็ตาม คุณจำเป็นจะต้องรู้ว่าสินค้าของคุณนั้นมีจุดพรีเมียมอยู่ที่ไหน โดยการที่ศึกษาความรู้หรือคุณเองค้าขายคุณจะต้องรู้จักสินค้าของคุณดี พวกคอกาแฟพรีเมียมเขาบอกมาแบบนี้ค่ะว่า เขาจะเลือกร้านกาแฟให้กับตัวเขาเนี่ยโดยคำนึงถึง สาม ข้อแต่พอคุณรู้ข้อมูลแล้วเนี่ยคุณควรจะออกมาทำคลิปนะคะ คุณมี สาม สิ่งนี้แหละสำหรับที่คอกาแฟพรีเมียมต้องการ อันดับแรกก็คือเมล็ดกาแฟค่ะก็ออกมาทำคลิปเลย แล้วคุณก็มาโชว์ให้ดูเลยว่าร้านเรานะคะใช้เมล็ดกาแฟ นำเข้าจากสมมุตินะคะ เราใช้เมล็ดกาแฟนำเข้าจากเซาท์แอฟริกา ข้อที่สองที่คอกาแฟให้ความสนใจนะคะก็คือบาริสต้า ซึ่งถ้าคุณรู้ตัวนะคะว่าคุณเป็นบาริสต้าที่เจ๋ง คุณออกหน้ากล้องเลยค่ะ คุณออกมาเลยนะคะ แล้วคุณก็แนะนำตัว แล้วก็โชว์ step เทพๆในการชงกาแฟเลยค่ะ ข้อที่สามค่ะ คือเครื่องชงกาแฟพรีเมียมที่สุดเลยก็คือ Slayer เครื่องที่สอง La Marzocco เครื่องที่สาม Case Van de Western Mirage คุณต้องออกมาทำคลิปเลย แล้วก็โชว์เมล็ดกาแฟอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็โชว์ step เทพๆของคุณในการชงกาแฟ แล้ว pan ไปเห็นแบรนด์ของเครื่องชงกาแฟให้เขาเห็นด้วยว่าคุณว่าคุณใช้เครื่องระดับไหน ไม่ต้องมีครบทั้งสามข้อ แต่แค่คุณมีหนึ่งในนั้นแล้วทำให้มันเด่นออกมาเลย ว่าคุณก็มีของดี อันนั้นก็ช่วยได้ และมีอีกหนึ่งทางแก้สำหรับร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ และก็ไม่มีเงินทุนที่จะลงเครื่องกาแฟหลักแสนแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณสามารถชงได้แบบคลิปนี้ คอกาแฟพรีเมียมเขาบอกว่าโอเค บอกไปขนาดนี้แล้วรีบทำคลิปรีบแชร์ใน Facebook ของคุณเลยนะคะ รับรองว่าดึงลูกค้าพรีเมียมเข้าร้านเพิ่มแน่นอนค่ะ ติดตามคลิปอื่นๆของเราได้ที่เพจสอนออนไลน์ให้ได้ลูกค้าพรีเมียม by พิต้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ